กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของสรุปข่าวรอบสัปดาห์นะคะเดี๋ยวช่วงนี้มาติดตามกิจกรรมแล้วก็ข่าวสารที่น่าสนใจจากทางกรุงเทพมหานครกันค่ะ
ค่ะ ค่ะกรุงเทพมหานครนั้นได้มีการเร่งสร้างขวัญกำลังใจให้กับประชาชนนะคะสำหรับเหตุที่เกิดขึ้นเหตุระเบิดราชประสงค์มีการจัดพิธีเสริมสร้างมงคลเมืองและพิธีทางศาสนาอุทิศส่วนกุศลแด่ผู้เสียชีวิตค่ะโดยท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนั้นได้มีการสั่งการเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานค่ะพร้อมปฏิบัติเข้มงวดในพื้นที่เมืองนะคะยืนยันพร้อมช่วยเหลือผู้ประสบภัยทุกคนอย่างเท่าเทียมค่ะ หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นประธานในพิธีเสริมสร้างมงคลเมืองที่บริเวณศาลเท้ามหาพรหมแยกราชประสงค์ซึ่งกรุงเทพมหานครนั้นได้ร่วมกับประชาคมราชประสงค์จัดขึ้นเพื่อบำเพ็ญกุศลทางศาสนาให้แก่ผู้ประสบเหตุระเบิดที่แยกราชประสงค์เมื่อวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาตลอดจนเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่ประชาชนและนักท่องเที่ยวโดยมีคณะผู้บริหารกรุงเทพมหานครญาติผู้เสียชีวิตและประชาชนทั่วไปเข้าร่วมในพิธี สำหรับพิธีเสริมสร้างมงคลเมืองประกอบด้วยพิธีห้าศาสนาโดยเริ่มตั้งแต่พิธีบวงสรวงแบกพราหมณ์มีการสักการะบวงสรวงศาลเท้ามหาพรหมขอพรเหล่าเทพยดาให้ปกปักรักษาประชาชนขอให้บ้านเมืองนั้นมีความสงบเรียบร้อยจากนั้นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครจึงได้นำผู้เข้าพิธีไปสักการะพระตรีมูรติและพระพิฆเนศที่ลานหน้าเซ็นทรัลเวิลด์ต่อไปนอกจากนี้ค่ะมีการประกอบพิธีทำบุญตามวิถีของศาสนาพุทธโดยได้มีการจัดให้มีการสวดพระพุทธมนต์ถวายเครื่องสังฆทานและกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่เสียชีวิต ในส่วนของศาสนาอื่นๆนั้นท่านรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้เข้าไปมีส่วนร่วมในพิธีของแต่ละศาสนาด้วยโดยในส่วนของศาสนาคริสต์ผู้นำทางศาสนาได้ร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าและขอพรศาสนานอกจากนี้ค่ะมีการขอพรต่อศาสนาซิกข์ผู้นำทางศาสนาได้มีการประกอบพิธีสวดทางศาสนาและมีมีพิธีอาราดัสนะคะและศาสนาอิสลามประกอบพิธีสวดดูอาของขอพรพระเจ้าและเมื่อเสร็จพิธีค่ะมีการร่วมกันไว้อาลัยแด่ผู้เสียชีวิตโดยได้รับเกียรติจากคุณนวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ประพันธ์บทกลอนเพื่ออ่านในพิธีไว้อาลัยแด่ผู้เสียชีวิตซึ่งผู้เข้าร่วมงานนั้นได้ยื่นไว้ยืนไว้อาลัยค่ะและร่วมกันวางดอกไม้ในพิธี จากนั้นจึงได้มีการร่วมกันลงสีในผืนผ้าเป็นรูปหัวใจของเครือข่ายศิลปินแห่งประเทศไทยเพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจหลอมรวมดวงใจเป็นหนึ่งเดียวให้ผ่านเหตุการณ์ที่เลวร้ายครั้งนี้ไปได้โดยผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนั้นก็ได้ยืนยันและว่าจะให้ความช่วยเหลือแด่ประชาชนทุกคนไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือชาวต่างชาติอย่างเท่าเทียมค่ะเราไปฟังเสียงผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครกันค่ะ
กทมในส่วนกทมผมพูดได้แค่นั้นนะครับ ในส่วนกทมเราสนับสนุนผมได้สั่งการไปแล้วตั้งแต่แรกแล้วว่าเราต้องสนับประการแรกเราต้องสนับสนุนการ ทำงานของรัฐบาล นะครับ ในการที่จะดูแลความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนในทุกเรื่องประการที่สองในส่วนของกรุงเทพมหานครเองจะต้องเต็มที่ ไม่ใช่เต็มที่ครับเกินร้อยในหลายเรื่องด้วยกันเช่น เจ้าหน้าที่ของเราจะต้องเป็นช่วยเป็นหูเป็นตาให้แก่บ้านบ้านเมืองนะครับ คนของเราอยู่ในพื้นที่อยู่ในระดับรากหญ้าเยอะมากในชุมชนเยอะนะครับ พนักงานกวาดถนนเก็บขยะเทศกิจนะครับเรามี บุคลากรที่ปฏิบัติหน้าที่ในระดับรากหญ้าเยอะดังนั้นเนี่ยถ้าเห็นอะไรที่ไม่ชอบมาพากลนะครับเราสามารถเป็นหูเป็นตาแล้วก็รายงานให้แก่ ฝ่ายความมั่นคงได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของการทำงานของ หน่วยงานสำคัญของกทมที่ เกี่ยวโยงกับ ความมั่นคงนะครับเราก็ได้สำรวจเต็มที่แล้วครับ ซี ซี บี ใช้การได้ทุกแห่งนะครับแล้วเราประสานกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงในเรื่องนี้มาโดยตลอดครับตั้งแต่ ค่ำวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ศูนย์เอราวัณนะครับศูนย์บริการการแพทย์ฉุกเฉินของเราในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมก็ ทำหน้าที่ได้อย่างดียิ่งครับแต่ผมก็ยังไม่พอใจผมได้สั่งการแล้วว่าต้องบันทึกทุกสิ่งทุกอย่างลงให้ไว้ให้ดีแล้วก็ดูว่าจะปรับปรุงแก้ไขยังไง รถดับเพลิงของเรานะครับก็เตรียมพร้อมโดยเฉพาะยิ่งได้การวางวางรถดับเพลิงในจุดที่เป็นจุดเสี่ยงนะครับในพื้นที่ กรุงเทพมหานครพื้นที่ที่มีพี่น้องประชาชนสัญจรไปมาในจำนวนมากหรือเป็นพื้นที่ที่มี ชาวต่างชาตินักท่องเที่ยวต่างชาติในจำนวนมากครับนี่คือสิ่งที่กทม ทำได้และพร้อมจะทำแล้วก็พร้อมที่จะทำเกินร้อยครับ เรามีกองทุนอยู่นะครับเราจะระดมทุนครับ แล้วก็เราได้เปิดบัญชีแล้วเพื่อรับบริจาคที่จะช่วยพี่น้องประชาชนทุกคนครับไม่ใช่ชาวต่างชาติเท่านั้นนะครับพี่น้องประชาชนทุกคนที่ได้รับผลกระทบเราเปิดบัญชีที่ธนาคารกรุงไทยสาขาย่อย ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครแล้วนะครับแล้วก็ เราตั้งใจว่าหลังจาก พิธีวันนี้เนี่ยนะครับเราจะประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบเพื่อที่ ทุกท่านจะได้มีโอกาสได้มีส่วนร่วมในการที่ช่วยเหลือ พี่น้องประชาชนทั้งไทยและต่างชาติที่ได้รับผลกระทบจากจากเหตุการณ์เมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมครับ
ไปต่อกันที่เรื่องของการเผาทำลายงาช้างผิดกฎหมายนะคะ โดยนายกรัฐมนตรีก็นำทำพิธีเผางาช้างของกลางจำนวน สองจุดหนึ่ง ตันค่ะ พร้อมระบุด้วยนะคะว่าถ้าหากประเทศไทยนั้นถูกไซเตสคว่ำบาตรทางการค้า ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยอย่างแน่นอนค่ะ ที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้มีพิธีบดทำลายงาช้างของกลางที่คดีสิ้นสุดแล้วและตกเป็นของแผ่นดินจำนวน สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้าจุดหนึ่งเจ็ด กิโลกรัมโดยมีพิธีสงฆ์เพื่อสวดมนต์อุทิศส่วนกุศลให้กับช้างแอฟริกา สองร้อย ตัวที่ตายลงจากการถูกล่าเอางาและเพื่ออุทิศส่วนบุญให้แก่ช้างให้พ้นทุกข์ขณะเดียวกันกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้นำรถบดหินขนาดใหญ่บดทำลายงาช้างของกลางทั้งที่เป็นท่อนกิ่งรวมถึงผลิตภัณฑ์งาช้างต่างๆด้วย พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีกล่าวว่าช้างไทยเป็นสัตว์ประจำชาติขณะที่สถานการณ์ปัจจุบันถูกล่าและถูกฆ่าเพื่อใช้ประโยชน์จากงาช้างดังนั้นประเทศไทยต้องดูแลช้างช้างมีสิทธิ์ที่จะมีชีวิตอยู่บนแผ่นดินไทยเหมือนกับคน ซึ่งที่ผ่านมาประเทศไทยใช้ความพยายามอย่างมากในการแก้ไขปัญหาช้างเนื่องจากถูกจัดให้เป็นหนึ่งในประเทศที่มีการค้างาช้างแต่ถ้าแก้ไขไม่ได้จะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจจะถูกระงับการค้าพืชและสัตว์ตามบัญชีไซเตสซ้ำเติมปัญหาเศรษฐกิจของประเทศ ดังนั้นนับจากนี้เป็นต้นไปประเทศไทยจะมีการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังและจะต้องทำให้คนอยู่ร่วมกับช้างให้ได้ ซึ่งภายหลังการบดทำลายงาช้างจะมีการนำงาช้างที่ถูกบดทำลายแล้วเคลื่อนย้ายด้วยรถยนต์ที่มีระบบติดตามความปลอดภัยด้วยระบบ จี พี เอส จากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชไปยังบริษัทอัคคีปราการจำกัดมหาชนจังหวัดสมุทรปราการเพื่อเข้าสู่กระบวนการเผาทำลายด้วยเตาเผาความร้อนสูงไร้มลพิษจากนั้นจะนำเถ้าถ่านของงาช้างที่ผ่านการเผาแล้วไปฝังกลบพร้อมกากของเสียอุตสาหกรรมอย่างถูกต้องและปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ
อย่างที่บอกไปนะคะว่าในเรื่องของงาช้างนั้นเราสามารถซื้อขายได้แต่ต้องมีใบอนุญาตเท่านั้นนะคะนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวในประเทศไทยค่ะมีความชื่นชอบเป็นอย่างมากแต่ก็ต้องดูในเรื่องของใบอนุญาตด้วยนะคะต่อเนื่องกันไปค่ะในเรื่องของสภากรุงเทพมหานครค่ะได้มีการไฟเขียวอนุมัติงบ เจ็ดหมื่น ล้านบาทนะคะโดยที่ประชุมสภากรุงเทพมหานครนั้นมีการนำเสนอผลการพิจารณาร่างข้อบัญญัติกรุงเทพมหานครเรื่องงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ที่ห้องประชุมสภากรุงเทพมหานครภายในอาคารศาลาว่าการกรุงเทพมหานครนายคำรณโกมลสุภกิจสมาชิกสภากรุงเทพมหานครในฐานะประธานคณะกรรมการวิสามัญพิจารณางบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้มีการเสนอรายงานผลการพิจารณาญัตติร่างข้อบัญญัติกรุงเทพมหานครเรื่องงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยห้าสิบเก้า วงเงิน เจ็ดหมื่น ล้านบาท มีการนำเสนอต่อที่ประชุมสภากรุงเทพมหานครเพื่อขอความเห็นชอบโดยมีรองเอ่อขออภัยค่ะโดยมีร้อยตำรวจตรีเกียงศักดิ์โลหะชาละประธานสภากรุงเทพมหานครเป็นประธานในการประชุมซึ่งหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้นำคณะผู้บริหารข้าราชการและตัวแทนหน่วยงานกรุงเทพมหานครเข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ด้วย โดยในที่ประชุมสมาชิกสภากรุงเทพมหานครได้ร่วมกันอภิปรายกันอย่างกว้างขวางพร้อมตั้งข้อสังเกตในการใช้จ่ายงบประมาณด้านการศึกษาของกรุงเทพมหานครโดยเน้นย้ำถึงความสำคัญในการพัฒนาบุคลากรครูรวมทั้งควรพัฒนาให้โรงเรียนของกรุงเทพมหานครนั้นมีศักยภาพเทียบเท่าโรงเรียนชั้นนำของประเทศอย่างไรก็ตามที่ประชุมสภากรุงเทพมหานครได้มีมติให้ความเห็นชอบในวาระสองและสามและประกาศใช้ข้อบัญญัติกรุงเทพมหานครเรื่องงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า วงเงิน เจ็ดหมื่น ล้านบาทในราชกิจจานุเบกษาต่อไป ทางด้านหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้กล่าวถึงงบประมาณที่ได้รับการพิจารณานั้นจะสามารถนำไปพัฒนาและแก้ไขปัญหาของประชาชนอย่างคุ้มค่าและทางฝ่ายบริหารมีความเห็นตรงกันในการกระจายอำนาจความรับผิดชอบให้กับสำนักงานเขตและพัฒนาเจ้าหน้าที่ให้มีศักยภาพโดยทางผู้บริหารนั้นจะนำข้อสังเกตของสมาชิกสภากรุงเทพมหานครไปปรับใช้ในการดำเนินนโยบายให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับกรุงเทพมหานครต่อไป หลังจากเสร็จสิ้นการประชุมค่ะนายคำรณโกมลสุภกิจสมาชิกสภากรุงเทพมหานครซึ่งเป็นประธานคณะกรรมการวิสามัญพิจารณางบประมาณรายจ่ายครั้งนี้ได้เปิดเผยกับสื่อมวลชนว่าคณะกรรมการวิสามัญได้ใช้เวลาในการพิจารณากว่า สี่สิบเอ็ด วันค่ะซึ่งเร็วกว่ากรอบระยะเวลาที่กำหนดไว้ซึ่งในช่วงระยะเวลาดังกล่าวได้มีการเรียกหน่วยงานที่ใช้งบประมาณเข้ามาชี้แจงถึงรายละเอียดเพื่อให้การใช้งบประมาณนั้นเกิดประโยชน์และคุ้มค่าสูงสุดโดยได้มีการพิจารณาปรับลดงบประมาณจำนวน สามพันสามร้อย ล้านบาทเศษค่ะนอกจากนี้ฝ่ายบริหารยังได้มีการแปลคืนในรายการที่เป็นประโยชน์ตามที่สภากรุงเทพมหานครได้ให้ข้อเสนอแนะ ส่วนในปีงบประมาณนี้ได้มีการกระจายลงไปที่สำนักงานเขตเพิ่มขึ้นค่ะและให้การดำเนินงานในการพัฒนาได้เข้าถึงพื้นที่มากที่สุดด้วยค่ะ
ก็เชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งนะคะว่างบประมาณทั้งหมดที่ได้รับอนุมัตินี้จะถูกนำไปใช้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตแล้วก็ความสุขของพี่น้องประชาชนคนกรุงเทพอย่างแน่นอนนะคะไปดูเรื่องของเส้นทางจักรยานเฉลิมพระเกียรติรอบบึงหนองบอนกันบ้างค่ะโดยกรุงเทพมหานครนะคะก็เตรียมที่จะเปิดเส้นทางจักรยานเฉลิมพระเกียรติรอบบึงหนองบอนในวันที่สองกันยายนนี้นะคะหลังจากนั้นจะมีการบริหารจัดการพื้นที่อย่างเป็นระบบซึ่งก็จะมีการสมัครสมาชิกเพื่อการดูแลผู้ใช้บริการอย่างทั่วถึงค่ะ
ค่ะ
นางเบญทราย กียปัตย์ผู้ช่วยเลขานุการผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเปิดเผยถึงความคืบหน้าการดำเนินโครงการเส้นทางจักรยานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสาม พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รอบบึงหนองบอนเขตประเวศภายหลังจากการประชุมคณะผู้บริหารกรุงเทพมหานครซึ่งหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นประธานการประชุมที่ห้องสุทัศน์ศาลาวการกรุงเทพมหานครว่า ในขณะนี้การดำเนินการจัดทำเส้นทางจักรยานใกล้เสร็จสิ้นแล้วโดยกรุงเทพมหานครมีกำหนดเปิดเส้นทางจักรยานเฉลิมพระเกียรติและศูนย์การเรียนรู้น้ำเพื่อชีวิตอย่างเป็นทางการในวันที่สองกันยายนนี้และเมื่อเปิดอย่างเป็นทางการแล้วจะจัดให้มีการบริหารจัดการพื้นที่อย่างเป็นระบบโดยให้มีการสมัครสมาชิกเพื่อการดูแลผู้ใช้บริการได้อย่างทั่วถึง สำหรับเส้นทางจักรยานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสาม พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รอบบึงหนองบอนเขตประเวศมีระยะทางประมาณ สี่ กิโลเมตรเพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รวมถึงส่งเสริมให้ประชาชนออกกำลังกายและมีสถานที่พักผ่อนหย่อนใจค่ะ
และนี่ก็เป็นกิจกรรมดีๆที่ทางกรุงเทพมหานครได้มีขึ้นนะคะในเรื่องของการปั่นจักรยานแล้วก็ใช้พื้นที่สีเขียวให้เกิดประโยชน์นะคะมหานครแห่งโอกาสสำหรับทุกคนจริงๆนะคะและทั้งหมดนี้ค่ะก็เป็นรายการสรุปข่าวรอบสัปดาห์ที่เรานำมาฝากกันนะคะวันนี้ดิฉันกิติยาบุญเจริญค่ะ
ค่ะ และดิฉันนริยานันท์สัทธรรมสกุลลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะรักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ